สวัสดีกับสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำสาวลาวอินดี้สองมื้อนี้ก็มาพ้อกับน้ำคือเก่าเด้อพี่น้องพ้อกันตอนเช้าวันจันทร์เนาะบ่เช้าปานใดพี่น้องตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้ว
ကိုဖေက မ ဖေဘူးလို့
แต่ว่ายังบ่มีลูกค้าเข้าเนาะพี่น้องก็พากันนั่งปอกกระเทียมอยู่พี่น้องตอนนี้
ใจใจ
อ่าอะไรนะ
ไม่มีอะไรค่ะ
อะไรนะจำชื่อไม่ได้แล้วตะเว
ชื่อตะวัน
ตะเวกับมาหัวควนข่อยพี่น้องเพิ่นก็สิว่าเขาเว้ากับไผแลเว้าผู้เดียวก็ว่าแล้ว อันคลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องคลิปนี้สิพามา สิพามานี่แหละ เบิ่งสาวพม่าปอกกระเทียม
กระเทียมเจ็ดตุนผิว
ฮะ
เจ็ดตุนผิว
ภาษาพม่าพูดว่าอะไรนะ
เจ็ดตุนผิว
จัดตวนปู คือ
ผิว
จัดตวนปู
เจ็ดตุนผิว
จัดตวนปู
เจ็ด
เจ็ด
ตุน
ตูน
ผิว
ฟิว
ผิว
ฟิวอ๋อ
โอเค
คือกระเทียม
เออ
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง คลิปนี้ก็นั่งปอกกระเทียมกันอยู่ ตะเบซาพม่าเนาะน้องรุ่นน้องพี่น้องเพิ่นอายุเศร้า เศร้าปีหรือว่ายี่สิบปีเนาะข่อยเศร้าหาเศร้าหก พากันนั่งปอกกระเทียมอยู่ตอนนี้นะพี่น้อง คุยโทรศัพท์อยู่ก้มเงยก้มเงยอยู่คุยกับใคร
คุยแฟ
คุยกับแฟนพี่น้อง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่าเพิ่น เว้าหยังกันเนาะพี่น้องเนาะ คุยอะไรกันไม่รู้ เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเว้าภาษาพม่าพี่น้อง ไผฟังออก กะคอมเมนต์มา เว้าสู่ฟังให้เด้อพี่น้องเด้อว่าเพิ่นเว้าหยังกัน เว้าภาษาพม่ายุ่มยุ่มจุ้มจุ้มจุ้มอยู่ข่อยฟังบ่รู้เรื่องพี่น้อง มื้อนี้ฝนบ่ตกพี่น้องฝนบ่ตกสองมื้อแล้วฝนบ่ตกก็ร้อนฝนตกก็ ยุงหลายกลางคืนนะพี่น้องเอ้ย คุยกับแฟนอยู่ตอนนี้เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
ไม่ผม
มาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าเพิ่นคุยหยังกันเด้อ
ไม่ผมดูเลย
เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง
กูแบบว่า
จากคุยกับ
อืม แล้วเร็วอะไร
ตะเว พี่ชายหรือแฟน
ใช่ค่ะ
อายุเท่าไหร่
อ่ายี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ใช่ค่ะ
ได้ยินว่าสิบเอ็ด ขอดูหน้าหน่อยสิ ดูหน้าแฟนหน่อย
โกโก้ พวกข้าอะไรมันน่าจะอะไรมาละ
อ้าวทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่เที่ยงนาเหรอ
ไม่ใช่
อยู่ทุ่งนาโอ้ทาพม่าเหมือนกัน
มอไซค์แก นี่
โอ้นี่โอ้มอไซค์มอไซค์ใคร
อ่าใช่แฟ
หรอ มอไซค์สวยจัง
อืม
อยู่ที่ไหนทุ่งนาหรือว่าที่ไหน
ก็มอลำไย
ฮะ
มอลำไย
มอลำไยไม่รู้ นี่แฟนเพิ่นอยู่นำกันมานะพี่น้องเฮ็ดงานนำกันมานะ
ไกลมาก
จะถึงอาทิตย์แล้วแต่ว่าบางคำก็ยังเว้ากันบ่รู้เรื่องอยู่พี่น้องเอ้ย ก็คอยฝึกคอยสอนไปนี่แหละพี่น้อง พอได้หมู่พอได้มีหมู่เฮ็ดงานนำกันเว้าเว้ากันร่วมกันเนาะพี่น้อง แฟนสวย แฟนสวย
ท่านกับพี่หนังพี่เขา ไว้ได้เลย
ตะเบคิดถึงแฟนเหรอ
ร่างเลย
คิดถึงแฟน
ใช่คิดดูแฟ
อืม
ဒီပြည့်ရီစားတတိယလို့လာ เขาบอกว่าใช่
อยากเห็นที่พม่านะถ่ายให้ดูหน่อยมีอะไรบ้าง ถ่ายให้ดูหน่อยกล้องหลังมีอะไร
ได้เลย ไม่มีอะไรไง
อยู่ข้างหลังมีอะไร
จะไปที่ตลอดเลย นะกูนะ
เป็นร้านอาหารหรือว่าอะไร
ว่าอยู่นะ
บ้านเพื่อนหรือว่าอะไร
นะพูดอะไรนะ
บ้านเพื่อนใช่ไหม
ไม่ใช่อยู่นี่แฟนนะไม่ใช่เพื่อนก็เพื่อนแฟนก็ไปไกล
อ๋อ
เมงกันนะพี่
อืม ชื่ออะไรนะ
ชื่อเหรอ
นอนดึกหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ลิงลิงก็ได้ลิงชื่อลิงก็ได้
ลิง
ลิง
ลิน อ๋อ ชื่อลิน อายุยี่สิบเอ็ด
ใช่ค่ะ
ตัวเองยี่สิบ
ใช่ค่ะ
อ๋อ คุยกันทุกวัน
ภาษาชีวิตมาเที่ยวเดียว
คุยกันทุกวัน อิจฉาคนมีแฟนเราไม่มี <laughs> ปอกกระเทียมเวลาว่างพี่น้อง ข้อยก็ปอกคือกันเด้อบ่แม่นว่าให้ตาเวปอกผู้เดียวพุ้ย
นะ กูไม่เดียวไว้ละไว้ละ ใช่อยู่ยัง
ถ่ายกล้องหลังให้ดูหน่อยพม่านะเป็นไง อยากดู ข้างหลังข้างหลัง
อ่า
อ๋อ นี่บ้านใคร
ไม่รู้
อ๋อ
ใครพูดเฟซเพื่อนเพื่อน
บ้านเพื่อน รู้สึกตาแดงๆนะ
อืม
นอนน้อยเปล่า นอนดึกหรือเปล่า
อืม ดิว
อ๋อ อันนั้นบ้านบ้านใคร
บ้านบ้านพวก
อ๋อ
บ้านแฟแฟ
บ้านแฟนใช่ไหม
เออ
อ๋อ
นี่อยู่ห้องไม่ใช่นะ
แฟนไม่มีคนอื่นเหรอที่บ้านอะ
อืมไม่มี
จริงเหรอ ถามมาถามหน่อยแฟนมีคนอื่นหรือเปล่าอยู่ที่บ้านอะ
อะไร
<laughs> แฟนมีคนอื่นแหละ ถามดิ
เอาดิ เอาดิ
แฟนมีคนอื่นอยู่แล้วพี่ว่านะ
ไม่มีนะอยู่
มีมีมี
มีแพ้อีกใช่
ไม่บอกไม่บอก <laughs>
เอาดิเอาดิ
มีคนอื่นใช่ไหมอยู่ที่บ้านอะพูดดิ
เอาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปนะ ကိုကိုကိုဒီနေညမကြီးစားတက်ရှိတယ်လို့ဟုတ်လား
อ๋อนี่บ้านพม่าอ๋อ <laughs> เธอมีคนมีไหม
เขาบอกว่าไม่มี
จริงเหรอ เชื่อเหรอ
บอกใครอ่ะบอกใคร ใช่ใช่ฮะ
พี่น้ำบอกว่า
ရှိတယ်မလား
พี่น้ำบอกว่าต้องมี
ไปเลย
<laughs> เอิ้นเฮ็ดให้เขาโกรธกันนะบัดนี้เฮ็ดให้เขางอนกันแหละ
เออ
เฮ็ดให้ผิดกันแหละบัดนี้
เออนี่ မရပြီးမှ တီဗီရိုက်နေတယ်
บ่าวก็จะผิดกันพี่น้อง
စိတ်ပေါ်
<laughs> ไม่ต้องดูนะไม่ต้องดูพี่นะ
เออ เออเออ
ไม่ให้เห็นหรอก ให้เห็นแต่หน้า
ใช่ใช่ใช่
แฟนเหรอ
เขาตัวจะมาไล่ด้วยนะဘာဘူးလဲ
เออทำงานเป็นไงบ้าง
他อยู่นี่เหรอ
ใช่
他อยู่นี่เหรอ
ใช่
มาหัวอยู่นี่โคที่นี่เป็นยังไงเลย
ใช่หกวันแล้ว
ဒီနေ့เป็นยังไงเลย
อุ้ยนี่ดูอะไรอะไรนั่นน่ะสวยมากเลย
สวยไหมที่บ้าน
ดูหน่อยโอ้นั่นใครเพื่อนเนาะ
อืมแค่เพื่อน
โอ้จะไปละ
ไปก็ไปได้
โอ้
ကိုဖះပြလိုက်ဖះပြလိုက် အေး
โอ้
ဖះပြလိုက်ဖះပြလိုက်ဖះမတွေ့ဘူးအေးဒီ မဲ့
โอ้อันนั้นก็อะไรสีเหลืองเหลืองอ่ะ สวย
ไม่เห็นอืมที่บ้านมีเยอะ
เจดีย์บัสบัสหรือว่าไง
เซดีเออใช่ใช่ ဗုဒ္ဓလား
โอ้
มีเยอะ มีเยอะที่บ้านมีเยอะอืมအေးရပြီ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 သူ ပြစ်ချင်လို့သူပြပြီအော်
เอา สวยสวย อืม อันนี้ที่บ้านเขาใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้มีรถด้วยเหรอ โอ้ก็บ้านแพรมีรวยอยู่นะบ้านแฟนก็รวยสิ มีตังค์
อืม ใช่
อืมเออ
แล้วก็ไม่ผิดตา
ถ้าเออเดี๋ยวทำงานเป็นไงบ้าง
ค่ะอะไรนะ
ทำงานที่นี่เป็นไงบ้างนะเดี๋ยวพูดก่อน
อยู่นี่เหรอ
ใช่
คิวาแล้วใช่ไหม
ใช่เป็นไงบ้างแบบว่าทำได้ไหม
อ๋อทานได้ค่ะทานไม่เหนื่อยโอเคแล้วก็เฮียใจดีพี่นางก็ใจดีใช่ไหมคะ
อืม
<laughs> คุณทุกคนก็ใจดีแล้วก็สนุกค่ะ
โอเค
อะไร
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ปิดคลิปแล้วเด้อพี่น้องเลยเห็นงานต่อกัน
สวัสดีค่ะ
<laughs> บาย
ไม่
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้นำกับสิขอจบเอาไว้เพียงส่ำนี้
ไม่
ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำเฮ็ดคลิปต่อๆไปเองเด้อพี่น้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปเบิ่งคลิปเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ
မ ပြပြမှာ ပတိ ရွနေ
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดี